หลังจากร้านขายยาออกมา พร้อมที่จะขับรถไปยังสถานีต่อไป วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการซื้อวัสดุ ยังคงต้องปรับปรุงวัสดุให้มากที่สุด ทริปนี้รู้สึกตึงชัดๆต่อ และมีการติดเชื้อระบบมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าจะมีหลายหมื่นดอลลาร์อยู่ในมือ แต่เผื่อโดนกัดโดยไม่ได้ตั้งใจ การเตรียมการทั้งหมดหายไป ฉันกำลังคิด ทันใดนั้นชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นบนถนนข้างหน้า ยืนนิ่งต่อ คุณบ้าไปแล้วผู้ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นมอง ฉันเพิ่งเห็น เด็กชายยังอุ้มเด็กหญิงตัวเล็กกไว้ในอ้อมแขนของเขา ฉันไม่ได้ลง ดูอย่างระมัดระวังสำหรับบาดแผลไวโดดบนร่างกายของพวกเขา ฉันขอโทษ ฉันฟุ้งซ่าน คุณช่วยยืมเงินหน่อยได้ไหม พี่สาวของฉันป่วย หญิงสาวหลับตา หน้าแดง แล้วพ่อแม่ของคุณล่ะ พวกเขาทั้งหมดอยู่ในโรงพยาบาล ฉันไม่ใช่คนโกหก แค่พ่อแม่รีบจากไป ไม่ได้ทิ้งเงิน รอพ่อแม่กลับมา ฉันจะคืนเงินให้คุณโดยเร็วที่สุด เมื่อถึงจุดนี้หญิงสาวก็ขยับตัวเล็กน้อย ฉันตกใจที่พบว่ามีบาดแผลฉีกขาดที่แขนของหญิงสาว และมีรอยฟันที่ชัดเจนรอบๆ ผู้หญิงคนนี้ถูกผู้ติดเชื้อกัด นิสัย ปกติคนที่โดนผู้ติดเชื้อกัดค่ะ จะป่วยภายใน24 ชั่วโมง แต่ดูบาดแผลของหญิงสาวคนนี้ โรงเรียนแพทย์กัดมาหลายวันแล้ว ยังไม่กลายพันธุ์ เด็กชายสังเกตเห็นการจ้องมองของฉัน รีบบอกพี่สาวไม่ป่วย คุณเชื่อฉัน เขาแค่ฉันรู้ว่าเขาไม่ได้ติดเชื้อ น้องสาวของคุณอาจมีภูมิคุ้มกัน อยู่ดองตื่นแล้ว ทำเสียงเบา พี่ชายกลับบ้าน ต้องไปโรงพยาบาลเอง ฉันมองคนสองคนที่อยู่ข้างหน้าฉัน ใจยังอ่อนลง พวกคุณยืนอยู่ตรงนี้อย่าขยับ ฉันลงจากรถแล้วเปิดประตูหลัง อาหารกลับหัว เอาถุงมาลง เขาเอาเงินไปยื่นให้เด็กชาย ฟัง อย่าบอกใครในสิ่งที่ฉันพูดตอนนี้ คุณจะไม่กลับบ้าน พาน้องสาวของคุณไปหาวิธีทันที เช่าสถานที่ห่างไกลที่มีผู้คนอาศัยอยู่ไม่กี่คน เก็บอาหารให้มากที่สุด มียาอยู่ในกระเป๋า น้องสาวของคุณมีแนวโน้มที่จะมีภูมิคุ้มกัน ให้ยาปฏิชีวนะและยาลดไข้แก่เขา มียาอีก2 ชนิดที่ต่อต้านการติดเชื้อ คุณทั้งคู่ต้องกินตรงเวลาทุกวัน และในขณะที่อาจมีข่าวเกี่ยวกับที่พักพิง อย่าไปที่นั่นไม่ปลอดภัย จำได้ไหม หนุ่มเวิร์นหยานพยักหน้าอย่างจริงจังและจำได้ จากนั้นฉันก็หันหลังกลับและขึ้นรถตู้ พร้อมที่จะขับรถออกไป น้องสาว คุณช่วยบอกชื่อคุณหน่อยได้ไหม ฉันไม่ตอบเขาโบกมือแล้วเดินจากไป หวังว่าการดำเนินการของฉันสามารถให้โอกาสพวกเขา เพียงแค่ใส่การกระทำของความเมตตานี้ในขณะนี้ เป็นการอำลาครั้งสุดท้ายของโลกอารยะนี้ จุดแวะสุดท้ายของวันนี้คือการซื้อลูกไก่ ฉนวนกันเสียงของถ้ำดีมาก การเลี้ยงไก่สามารถป้องกันตัวเองได้ มีเนื้อและไข่อย่างต่อเนื่อง ฉันขับรถไปที่ฟาร์มเล็กกกในเขตชานเมือง ตอนเช้าโทรหาเจ้านายแล้ว เจ้านายเห็นฉันมาและโบกมือ มันคือมิสยังใช่ไหม ไก่5ตัวที่คุณต้องการ ไข่ทองอายุยืน10ฟอง และอาหารที่จำเป็นสำหรับการเลี้ยงไก่ แล้วไก่ยาพร้อมแล้ว ยอด 9,000 ทางนี้จ่ายหน่อยนะคะ
คุณจางเป็นนามแฝง
ที่ฉันตั้งให้ตัวเอง หลังจากโหลดรถแล้วฉันก็กลับไปที่วัดบนภูเขา หลังจากนั้นฉันก็ไม่ลังเล ลงทุนในโรงงานปิดถ้ำ อย่างแรกคือรถตู้คันนี้ ฉันตัดสินใจที่จะจอดรถตู้ไว้ในที่ซ่อน ที่กำบัง ในขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดรอยขีดข่วนและว่าบนพื้นผิวของรถมากขึ้น การจมทำให้เขาดูเหมือนรถที่ถูกทิ้งร้าง พังตัวลง รถตู้ออกไปกับตอนเช้าแล้ว เมื่อถูกตัดสินให้ทิ้งรถ2คัน หลังจากตรวจสอบบริเวณวัดบนภูเขาแล้ว ฉันกลับไปที่ถ้ำ ถ้ำขนาดใหญ่แห่งนี้มีหลายพื้นที่ ช่วงนี้ฉันสนใจแต่การขนย้ายเสบียง ทุกอย่างสายเกินไปที่จะแพ็ค เกือบหมดแล้ว ที่มุมล่างวันนี้